ภายหลังการติดตามขับเคลื่อนงานที่อวสนับสนุนด้านการพัฒนาพื้นที่ของเทศบาลตำบลนาแก นางสาวศุภมาส อิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมคณะผู้บริหารอวและผู้ติดตาม ลงพื้นที่มายังโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ ตำบลคำเตย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม มีหน่วยงานราชการ ภาคีเครือข่ายอว และประชาชนให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากโดยมีการแสดงรับขวัญในชุดรำบายศรีสู่ขวัญของนักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ต้อนรับคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ มีว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไคบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมกล่าวต้อนรับ และนายแพทย์อลงกตมณีกาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขตสาม รายงานความต้องการให้อวรับทราบ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่สามประเด็นหลัก คือการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ลิ้นจี่นพหนึ่งเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกร การพัฒนาและส่งเสริมงานวิจัย ไก่สายพันธุ์สีโคตบูรณ์ และปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่ จากนั้นศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรธวัชชัยสุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นผู้แทนทั้งสี่สถาบันคือวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนครนำสรุปผลการนำงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมของอวไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดสนุก เป็นกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสอง ได้แก่สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ซึ่งการดำเนินงานในพื้นที่มุ่งส่งเสริมเศรษฐกิจฐานชีวภาพ และการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่สอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละจังหวัด เช่นภาคการเกษตรและอาหาร การแพทย์และสุขภาพรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน และการสร้างต้นแบบการแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่นำร่อง นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ หรือที่เรียกว่า Higher Education Sandbox เพื่อพัฒนากำลังคนที่มีสมรรถนะสูง และสอดคล้องกับความต้องการการพัฒนาในพื้นที่ ส่งผลให้เกิดการสร้างธุรกิจนวัตกรรม ลดความเหลื่อมล้ำ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนสำหรับงานวิจัยของมหาวิทยาลัยนครพนม ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการศึกษาการวิจัย เช่นพัฒนาการบริหารจัดการภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดนครพนม ที่มีการออกแบบแพลตฟอร์ม การจัดการแจ้งเตือนภายในพื้นที่ พร้อมข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับประชาชน การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการ ในสายโซ่ผลิตภัณฑ์กะละแมโบราณ สร้างคุณภาพมาตรฐาน เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน ทั้งในและต่างประเทศเกิดรายได้ของชุมชนที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนการพัฒนาเกษตรมูลค่าสูง จากโครงการโคเนื้อนครพนม พัฒนาผลผลิตในท้องถิ่นด้วยเทคโนโลยี เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สร้างระบบหมุนเวียนในชุมชน ทำให้เกษตรกรมีศักยภาพในการเลี้ยงโคเนื้อเพิ่มขึ้น ลดต้นทุนเฉลี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้เพิ่มกว่า ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามพันหกร้อยสี่สิบ บาทต่อครัวเรือน ทั้งนี้ยังมีภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัย ในการพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูง ส่งเสริมการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ สร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางด้านการศึกษา โดยมหาวิทยาลัยได้รับการสนับสนุนโครงการนวัตกรรมสายอาชีพขั้นสูง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ซึ่งมีส่วนสำคัญในการพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูงด้านสุขภาพ พร้อมกับการผลักดันแผนการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ เพื่อรองรับความต้องการกำลังคนทางการแพทย์ในภูมิภาค โดยจะมีความชัดเจนภายหลังการประชุมครม.ชุดใหญ่ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
การที่แพทย์ขาดแคลนเนื่องจากว่าเรารับแพทย์มาจากที่อื่นนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เขาชดใช้ทุนเสร็จเนี่ยเขาก็อยากกลับภูมิลำเนาของเขา ซึ่งทำให้เราขาดแคลนเพราะเราไม่มีแพทย์ในพื้นที่ของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาของการจัดตั้งคณะแพทย์ จะช่วยทำให้การขาดแคลนแพทย์ในพื้นที่ลดลงนะครับ แล้วก็เป็นลูกหลานพวกเราคนเองรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาก็จะช่วยกันผลักดันนะครับทำให้ฝันของพวกเราชาวม.นครพนมและชาวจังหวัดนครพนมรวมภาคอีสานบนเป็นจริงครับ
ด้านนางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ได้มอบหมายนโยบายที่สำคัญของการนำหน่วยงาน บูรณาการงานด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อววน ไปสู่การพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดสนุก จากศักยภาพและความพร้อมการดำเนินภารกิจของสถาบันการศึกษาในพื้นที่ทั้งสี่แห่ง ในการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ส่วนด้านสุขภาพและสาธารณสุขนั้นทางอวพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนครพนม ในการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ และศูนย์ Medical and Wellness Hub ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อดูแลสุขภาพประชาชน และใช้กลไกการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ป้อนสู่ระบบสาธารณสุขไทย
ต้องบอกว่าแถวนี้เนี่ยขาดแคลนนักเรียนแพทย์ขาดแคลนโรงเรียนแพทย์แล้วก็ขาดแคลนมหาวิทยาลัยมากนะคะก็เลยเป็นแนวคิดที่ ทุกภาคส่วนนะคะในจังหวัดนครพนมเนี่ยเราได้ร่วมลงมือคิดแล้วก็ลงมือทำร่วมกันนะคะแล้วก็ทำโมเดลที่เป็นไปได้นะคะเป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วนก็คิดว่า น่าจะ เอ่อได้รับ การร่วมมือจากทางรัฐบาลนะคะในการอนุมัติให้เกิด โรงเรียนแพทย์คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ในเร็วๆนี้ค่ะ
ภายหลังมอบนโยบายการดำเนินงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ได้มอบนวัตกรรมส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้นำชุมชน และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยนครพนม สอง รายการ คือไก่สายพันธุ์สีโคตบูรณ์จำนวน ห้าสิบ ชุด ให้แก่ผู้แทนเกษตรกร และเครื่องลดมวลขยะอินทรีย์จำนวน หนึ่ง ชุด แก่ผู้แทนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มอบถุงบำรุงชีพจากมหาวิทยาลัยนครพนม แก่ประชาชนอีก ห้าสิบ ชุดและมอบของที่ระลึกจากหน่วยงานในสังกัดอว จำนวน สี่ร้อย ชิ้น แก่ประชาชนที่มาร่วมงาน พร้อมกันนี้ยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานวิจัยและนวัตกรรมของทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยนครพนม เครือข่ายมหาวิทยาลัยกลุ่มจังหวัดสนุก และหน่วยงานในสังกัดอวจำนวนอีก สี่สิบห้า ผลงาน ส่วนการออกหน่วยให้บริการประชาชนในครั้งนี้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ได้ออกหน่วยตรวจสุขภาพประชาชน คลินิกอบอุ่น มีการออกหน่วยคัดกรองโรคไต และตรวจพยาธิใบไม้ในตับ จากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และการออกหน่วยบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วิทยาลัยธาตุพนม วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงคราม และวิทยาลัยนาว่า การลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวได้รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งนำข้อมูลไปปรับปรุงนโยบาย และการดำเนินงานให้ตอบโจทย์ความต้องการจริงในแต่ละพื้นที่ เพื่อสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน และครอบคลุมทุกมิติของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสอง ภายหลังการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีในวันนี้ ทางคณะจะสรุปข้อมูลจากการรับฟังเสียงสะท้อนของพื้นที่ เพื่อเสนอต่อที่ประชุมวงใหญ่ ซึ่งจะมีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ที่หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยนครพนม รวมถึงติดตามความชัดเจนการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป พัฒนาพิมพ์แน่น ทีมข่าว npu News รายงาน